ลง ต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อดับเบิลครับระหว่างทีมคุณแก้วพบทีมเสียอาม
เอาเลยครับเกมมันเริ่มแล้วครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยครับ
ในเซตที่ 1เสียอามเป็นฝ่ายส่ง2ทีมพร้อมเริ่ม 0-0
ขอหัวใจรัวๆคนละหนึ่ง ไลค์หนึ่งแชร์นะครับ บ้านไผ่ชัดเจนขอบคุณมากครับ 0-0ครับ บอลโอ้ยเก่งตัดมาหน้าซ้ายเตจุฬาปิ้นนิดนึงยกเข้าไปวัดสันโอ้โหวัดซันแบ็กครับ
คุณแก้วได้แต้ม
ต้องบอกว่าวัดซันแบ็กนี่ผ่านเข้ามารอบนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับชนะโบปักมานะครับ โอ้โหสุดมันนะครับต้องสู้กันถึง3เซตเลยครับเต้ แล้วก็วัด
1-0
1-0ครับมาดูเกมเสิร์ฟของเต้จุฬาเต้จุฬาตัดเข้ากลางโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้
เสียอามได้แต้ม
โอ้โหนะครับสวัสดี136ท่านชมครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ เราจะอยู่กันถึงรอบชิงชนะเลิศครับ ถ้าอยากให้แอดมินอยู่ถึงรอบชิง
1 เท่า
นะครับ กดหัวใจแล้วก็กดไลค์นะครับ แค่นั้นนะครับแอดมินมีความสุขแล้วครับโอ้โหวัดซันแบ็กโอ้ล้นไปครับวัดซันแบ็ก
คุณแก้วได้แต้ม
ซัดเลยครับตรงนี้ โอ้โหนะครับ มันแน่นอนครับ สวัสดี174 user ครับ
2-1
2-1ครับ บอลมะขามยกเข้ามาเก่งโอ้โหยกไหล
เสียอามได้แต้ม
ยกมาทางซันแบ็กครับแต่เก่งมะขามยังเตะได้ครับ โอ้บ้านไผ่ชัดเจนขอบคุณมากครับ ร่วมชมร่วมแชร์ด้วยกันนะครับ
2 เท่า
2 เท่าครับ โอ้โยงมาเอาวัดเปิดเต้ยกวัดซันแบ็กโอ้โหสุดยอดครับวัดซันแบ็กครับ
คุณแก้วได้แต้ม
โอ้พี่วัดนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับรักษาสมรรถภาพร่างกายได้ดีจริงๆนะครับ
3-2
ดูเกมเสิร์ฟของเต้จุฬาครับเต้จุฬาตัดเข้ากลางอีกแล้วโอ้ยไม่รับอุ้ยล้นมาเป็นแต้มหรือเปล่า วัดซันแบ็ก โอ้โหโอ้โหวัดซันแบ็กครับ
คุณแก้วได้แต้ม
สะใจครับวัดซันแบ็กครับโอ้โหนะครับ คือโอกาสที่ล้นมานี่คือไม่พลาดแน่นอนครับ ครับพี่โอ้ย ครับผม
4-2
4-2ครับสวัสดี203 user ครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะฮะ เก่งมะขามล่างเล่นเองกระทืบโอ้โหกระทืบออกข้างหลังครับโอ้โหนะครับ
เสียอามได้แต้ม
สุดๆครับ เก่งมะขาม โอ้โหนะครับ โอ้นะครับ ข้างๆกันก็บรรยายโดยแอดมินแว่นนะครับผมพี่ชายนะฮะ นะครับสุดยอดครับ223ท่านชมแต่ข้อเซ็กซี่นะครับ
3-4
ฝากช่องด้วยนะครับฝากเพจด้วย <laughs> นะครับ ว่าไงครับเต้จุราไหลเข้าไป โอ้โหเป็นแต้มหรือเปล่า ลงโอ้ยนะครับ
เสียอามได้แต้ม
เต้จุฬายกไหลนะครับโอ้โหนะครับรอบไหนนะครับ รอบ4ทีมครับคู่นี้ใครชนะเข้ารอบชิงชนะเลิศครับ นะครับ234ท่านชมครับนะครับ อยู่กับแอดมินรีชาร์ปแน่นอนครับนะครับ
4เท่า
วันนี้ทั้งคืนครับ4เท่าครับคอนบะขามตัดเข้ากลางครับเต้จุฬายกซ้ายวัดซันแบ็ก โอ้โหเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โห เป็นแต้มครับ
เสียอามได้แต้ม
โอ้มันน้อยเร็วครับโอ้โหมาแล้วครับ โอ้นะครับ ยังเอาตัวรอดได้ดีครับอย่างบอลน้อยครับโอ้โหนะครับเป็นแต้มแล้วครับ ยิงวันไหน ครับวันนี้ครับยิงวันนี้แน่นอนครับไม่วันไหนครับ โอ้โห นะครับ ถ้าคุณพลาดวันนี้
5
ครับขอบคุณครับ
4
ถ้า <laughs> คุณพลาดวันนี้คือคุณไม่ได้ดูรอบชิงชนะเลิศในวันแข่งวันเดียวจบครับ
คุณแก้วได้แต้ม
259ท่านชมครับโอ้โหนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับร่วมชมร่วมแชร์ให้กำลังใจทุกคนครับ นะครับ นะครับ ชอบเก่งบอลกดหัวใจครับชอบเต้จุฬาแล้วก็วัดซันแบ็กกดไลค์ครับ
5 เท่า
ไปแล้วครับตัดเข้ากลางว่าไงครับ เก่งมะขามยกไอ้ก็โอ้ยเตะ
เสียอาร์มได้แต้ม
ยัดเลยครับเตะหนักเตะแรงครับโอ้โหนะครับ ต้องบอกว่า เก่งบอลนี่ ช่วงนี้นี่มาคู่กันนะครับคือเก่งว่างครับกล้วยไม่ได้เข้าวินครับวันนี้
6-5
6-5ครับ เจ๋ง หยอดมาเต้จุฬายก โอ้โหลูกล้นยังเตะได้เฉยครับ
คุณแก้วได้แต้ม
โอ้สุดยอดครับ ลูกล้นซันแบ็กได้เฉยครับวัดซันแบ็ก นะครับ ต้องบอกว่านะครับ คือร่างกายอายุ 40
6 เท่า
39 ปีนี่โอ้โห ยังฟิตเปี้ยโอ้ยวันน้อย
ดีเสียอามได้แต้ม
โอ้โหนะครับสุดๆครับ นะครับ211ท่านชมนะครับ ร่วมชมร่วมแชร์ด้วยกันครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมชมร่วมแชร์นะครับให้กับแอดมินรีชาร์ปครับ
อยู่ในสนามครับ7-6
7-6ครับ เก่งบักขามโอ้โยงมาใส่เตจุลาเลยเตจุลาดันไหลเข้าไป มัดซันแบ็กโอ้โหซันแบ็กครับซันแบ็กจริงๆครับ
คุณแก้วได้แต้ม
เอาแล้วครับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
7 เท่า
7 เท่าครับ3ใน 2ใน3นะครับ
เสียอามได้แต้ม
แข่งกันครับเสียอามได้แต้มครับ นะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเกมดูเดือดครับใครจะได้แชมป์ในรายการนี้ต้องรอชมครับ
8 7
8-7ครับ บอลบะขาม ตัดหน้าซ้ายเต้จุฬายังแน่นยกไหลเข้าไปวัดซันโอ
เสีย้
ย
ดูตะข่ายเสียได้แต้ม
เต้จุฬานี่ยกล้นบ่อยนะครับเอาแล้วครับ ทำความได้เปรียบแล้วครับเก่งบอลครับ ขอนแก่นสารคาม ขอนแก่น3คนเลยใช่ครับ
9
นะครับขอนแก่น3คนเลยครับ9-7ครับคือได้เปรียบ2แต้มแล้วนะครับตัดหน้าซ้ายเต้จุฬาอีกนะครับเต้จุฬายกโอ้ไหลเข้าไปตรงนี้สวยครับโอ้โหนะครับ
7 คุณแก้วได้แต้ม
เอาละคุณแก้วครับในสีเสื้อคุณแก้วครับเต้วัดครับ นะครับ344ท่านชมแล้วนะครับ ขอให้ถึง 1,000 user ครับนะครับ จะเป็นเกียรติมากนะครับ
8 9
8-9ครับเต้จุฬาตัดเข้ากลางนะครับน้องบอลบะขามโยกเข้ามาเก่งบะขามโอ้โหสุดๆครับ
เสียอามได้แต้ม
สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหนะครับ สิงคโปร์ชัดเจนครับแอดขอบคุณมากครับนะครับ น้องเลนนะครับ เอาน้องเลนอยู่สิงคโปร์นะครับ
10 8
10-8นะครับ ตัดเข้ากลางเต้จุฬาอย่างแน่นไหลเข้าไป วัดซันแบ็กโอ้โหหยอดได้ดีครับวัดซันแบ็กครับใช้ลูกเก่าเข้ามาช่วยนะครับวัดซันแบ็กนะครับ
คุณแก้วได้แต้ม
สวัสดีคุณวัชรพลนะครับสวัสดีคุณหัวใจศิลานะครับ FC บอลน้อยนะครับ คุณหัวใจศิลานะครับ
9 10
วัชรพลได้แล้วครับนี่เซตแรกครับ แต่เข้ากลางเก่งเปิดบอลยกซ้ายเลยครับ เก่งมะขามโอ้โห
เสียอามได้แต้ม
เตดีจริงครับเก่งบอลนะครับ สมแล้วครับนะครับที่เสียอาร์มก่อเพชรฟาร์มนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เสียอาร์มเกาะเพชรฟาร์มนะครับสปป.ลาวชัดเจนขอบคุณมากครับนะครับ สวัสดี365ท่านชมครับ
อยู่ในสนามครับ
FC พี่บอลครับขอบคุณมากครับ นะครับ
11 9
ร่วมชมร่วมแชร์สวัสดีครับแอดสวัสดีครับครูเอี่ยมนะครับฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับครูเอี่ยม เตยกไหลเข้าไปวัดสแบ็ก เรียบร้อยครับ
คุณแก้วได้แต้ม
โอ้โหนะครับ ร่างกายดีจริงๆครับโดยวัยอายุ39ปีนะครับวัดซันแบ็กนะครับ
10 11
10-11ครับ ตัดอูหน้าซ้ายครับบอลบะขามยังแน่นครับโยกเข้ามาเก่งบะขาม ปักเข้าให้โอ้โห
เสียอามได้แต้ม
เข้าไปชิงกับใครครับยังครับนี่คู่แรกครับรอบ4ทีมคู่แรกครับนะครับ เอาเลยครับ รุมชมรุมแชร์ครับ
12-10
12-10 ครับบอลบักขามตัดหน้าขวาวัดซันแบ็กเปิดเตจุลายกวัดซันแบ็กโอ้ย
เสียอาร์มได้แต้ม
คือพลาดเองนะครับ วัดซันแบ็กลูกนี้นะครับ คือพลาด ยอดพลาดครับลูกนี้นะครับ
13-10
ชื่อชิวจำไม่ได้ครับเตะกับอะไรครับ ครับไม่เข้าใจครับช่วยคอมเมนต์ใหม่เลยครับ โอ้โหนี่ครับพี่วัดซันแบ็กครับ
คุณเกี่ยวได้แต้ม
391ท่านชมแล้วนะครับแชร์ด้วยนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเต้จุฬาครับ
11-13
11-13 เต้จุฬาตัดเข้าไปหาน้องเก่งน้องเก่งมะขามเปิดบอลยกเก่งมะขาม โอ้ไม่ได้รับนะครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
สุดๆครับ เก่งบอลนะครับ ทีมบ้านมะขาม เตะกับทีมอะไรครับ ทีมบ้านมะขามเตะกับ
อีกแต้มเดียวเกม
ทีมคุณแก้วนะครับ ทีมคุณแก้วก็เตะอย่าง
14-11
วัดซันแบ็กและก็เตะจุฬาครับ ตัดเข้ากลางว่าไงครับ เตะจุฬายก วัดซันแบ็กครบรอบโอ้โหนะครับ
ดี คุณแก้วได้แต้ม
ครบรอบเลยครับวัดซันแบ็ก โอ้ เตะสวยเลยครับไม่ซันแบ็กแล้วนะครับ ครบรอบเลยครับวัดซันแบ็กแชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับ
12-14
12-14 เตะจุฬาตัดอู้หน้าขวาน้องเก่งไม่ข้ามครับลูกนี้
15 เกมนักกีฬาเส้นหลัง
เกมครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่1ทีมเสียอาร์มเอาชนะคุณแก้วด้วยคะแนน 15-12 นักกีฬาพัก
โอ้เส้นแรกครับ นะครับเสียอาร์มชนะคุณแก้วนะครับ ด้วยสกอร์ 15-12 ครับยังเก่งบอลครับชนะไป1เซตแล้วครับชนะอย่างพิวัตรและก็ เต้จุฬานะครับต้องรอชมเซต2ครับใครจะ เป็นยังไงนะครับต้องติดตามชมนะครับ เตะที่ไหนครับเตะที่หนองบ้านหนองบัวห้าวนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แข่งวันเดียวจบนะครับ เซตที่2เริ่มแล้วครับ รอบ4ทีมสุดท้ายคู่แรกครับนะครับ
ในเซตที่2คุณเกี้ยวเป็นฝ่ายส่ง
คุณเกี้ยวจะเป็นฝ่ายส่งครับมาดูเกมเสิร์ฟของวัดซันแบ็กครับ
2 ทีมพร้อมเริ่ม 0-0
0-0 วัดซันแบ็กตัดเข้ากลางมาบอลบักขามโยกเข้าไปเก่งบักขามโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
เสียอาร์มได้แต้มครับ อากาศเย็นบอนอนะครับทั้งนั้นอากาศก็ไม่เท่าไหร่ครับรู้จัก
1-0
แอดมินไม่รู้จักใครนะตอนนี้นะครับคือ เอาเลยครับ ยกเข้ามาเตยุลายกใส่หางนิดนึงโอ้โหติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้โหเป็นแต้มเลยครับลูกนี้ครับโอ้โห
เสียอาร์มได้แต้ม
นะครับติดเกี่ยวเลยครับ ยกเต้นี่ยกห่างนะครับทำให้พี่วัดเตะท้องแก้ไขมานะครับ โอ้โหนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
2-0
2-0แล้วครับเก่งบะขามอู้หยอดลูกนี้โอ้ไม่ข้ามครับ
คุณแก้วได้แต้ม
คุณแก้วได้แต้มครับ เอาแล้วครับ
1-2
1-2ครับตัดมาน้องบอลบักขามยกเข้าไปเก่งบ้านบักขามโอ้โห
เสียอามได้แต้ม
เทดีเหลือเกินครับน้องเก่งครับ เอาแล้วครับสวัสดีครับแอดมินขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
3-1
3-1ครับ เข้ากลางไปว่าไงวัดเปิด เตจุลายกวัดซันแบ็กโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
คุณแก้วได้แต้ม
คุณแก้วได้แต้มครับ เอาละครับ นะครับ ไทย
2-3
2-3ครับ เก่งบอลมะขาม ยกซ้าย บอลมะขามโอ้โหไม่ได้รับแล้วครับ
เสียอามได้แต้ม
คู่แบบนี้ครับบอลมะขามเตะเลยครับ โอ้โหเซตแรกใครชนะครับเซตแรกเก่งบอลครับ เก่งบอลชนะเต้วัดไปครับ ต้องรอชมเซต2ครับนะครับ
4-2
4-2ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของน้องเก่งน้องเก่งตัดเข้ากลางว่าง่าย วัด เตจุลายกวัดซันแบ็กโอ้ไม่ได้รับเหมือนกันนะครับวัดซันแบ็กก็ซันแบ็กได้ดีครับโอ้โหสุดๆครับนะครับ
คุณแก้วได้แต้ม
ดูคนเดียวนะครับแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับเก่งบอลมะขามกับบอลมะขามเตะแล้วครับวันนี้
3-4
3-4ตัดมาบอลมะขามว่าไงยกเข้าไป โอ้โหเก่งบอลมะขามครับสุดๆครับ
เสียอามได้แต้ม
โอ้โหนะครับสวัสดี418ท่านชมครับนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ โอ้สุดๆครับ
5-3
5-3ครับ บอลมะขามว่าไง ตัดไปทางนายเตจุฬาสายพินนิดนึงโยกมาวัดซันแบ็กโอ้โหวัดซันแบ็กครับ
คุณแก้วได้แต้ม
ยังรักษา เกมทำได้ดีครับแต่เต้ยังมีอาการที่หลุดบ่อยนะครับเต้จุฬานะครับ
4-5
4-5ครับเต้จุฬาตัดยอดโอ้โหว่าไงเก่งมะขามลากเล่นเองแน่นอนครับลูกนี้โอ้โหเขียวนรกครับโอ้โหเก่งมะขามครับ
เสียอามได้แต้ม
โอ้นะครับสุดๆครับ เทพโยคู่ไก่แจ้ เข้าชิงได้ไหม ได้ครับเทพโยคู่ไก่แจ้เข้าชิงได้นะครับ
6-4
6-4ครับ รางวัลที่1ได้ถ้วยหรือเงินรางวัลครับได้ทั้งถ้วยได้ทั้งเงินรางวัลครับนะครับ
คุณแก้วได้แต้ม
เริ่มจะเตะ รางวัลที่1 10,000 บาทนะครับ
5-6
5-6 ครับเต้จุฬาตัดเข้ากลางอีกเหมือนเดิมครับเก่งมะขามเปิดบอลมะขามยกเก่งมะขามโอ้โหสุดๆครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
ลูกนี้ครับ เสียอามได้แต้มครับ ดูเกมเสิร์ฟของน้องเก่งมะขามครับ
7-5
7-5 ครับเก่งมะขาม เสิร์ฟทางหน้าซ้ายว่าไงเต้จุฬาอู้ซ้ายอย่างนั้นครับยกเข้ามา วัดสแม็กจอดติดเกี่ยวเก่งบอลยกเก่งโอ้โหเป็นแต้มครับโอ้โหนะครับสุดๆครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
โอ้โหนะครับ ทำเบาๆไม่ได้นะครับถ้าติดเกี่ยวเก่งนี่เก่งเล่นหนักนะครับ คู่นี้นะครับ รอลุ้นเข้ารอบชิงเลยครับเก่งบอลนะครับ
8-5
8-5 ครับ ตัดเข้ากลางเหมือนเดิมเตจุฬายกไหลเข้ามาวัด โอ้ยครบรอบครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
โอ้นะครับลูกนี้ไม่ข้ามครับพี่วัดครบรอบเลยครับ เอาแล้วครับเก่งบอลครับมีโอกาสที่จะเข้ารอบชิงนะครับเก่งบอลสดกว่าผักในสวนก็ว่ากันไปครับคุณสลาวุธครับ
9-5
9-5 ครับ ตัดเข้ากลางว่าไงเตจุฬายก วัดแบ็ค
คุณแก้วได้แต้ม
คุณแก้วได้แต้มครับ สุดๆครับคู่นี้ นะครับ
6-9
6-9 ครับ เอาเตจุฬาตัดโอ้ลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่าลูกเสิร์ฟดีมากยกโอ้ยห่างนิดนึง โอ้ย เก่ง โอ
เสียโดนตะข่าย
้ยนะครับ
คุณแก้วได้แต้ม
โอ้โหนะครับล้นไปนะครับโดนตะข่ายครับน้องบอลบักขามครับ โอ้สปป.ลาวชัดเจนนะครับ แชร์ให้สปป.ลาวนะครับเพื่อนสปป.ลาวได้ชมด้วยนะครับ
7-9
7-9 ครับ เตจุฬาตัดมาเอาเข้ากลางเหมือนเดิมบอลเปิดยกเก่งบะขามโอ้โหนะครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
โอ้โหโน้มตัวเตะไปข้างหลังเลยครับ โอ้นะครับ ไม่ทันโอ้โหนะครับไม่ทันก็ดูได้ครับ ดูเก่งบอลนะครับ น่าจะเข้าถึงรอบชิงนะครับเก่งบอลบะขามครับ
นักกีฬาอยู่ในสนามครับ น้องเก่ง 10-7
10-7 ครับ นะครับ บอลน้อยว่าไง โอ้ยตัดหน้าซ้ายเตจุฬาซ้ายยังแน่นยกเข้ามา ปัดแบกโอ้ย
คุณแก้วได้แต้ม
คุณแก้วได้แต้มครับเดิมพันเท่าไหร่ครับ 10,000 บาทครับนะครับ นะครับต้องบอกว่าชิงเงินรางวัล 10,000 บาทครับคู่นี้ สวัสดี502ท่านชมครับฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผม
8-10
8-10ครับ เตจุฬาตัดมาจะบอลมะขามยกเก่งมะขามโอ้โห สดจริงๆครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
เก่งมะขามครับ ตอนนี้ถึง500 user นะครับ511 user แล้วนะครับแชร์นะครับแบ่งกันดูนะครับ กินเตะยังครับกินแพ้นะครับกินแพ้เจ้าชิม เจ้าแกนชิมบะขามนะครับ11-8ว่าไงเต้จุรายกไหลเข้ามาวัดซัดแบ็ก
11-8
นะครับ
คุณแก้วได้แต้ม
ไม่รับแล้วครับ โอ้สุดๆครับ เอาแล้วครับ
9-11
9-11ตัดมาหน้าขวาเก่งยังขวาแน่นยกซ้ายโอ้โหบอลมะขามกระทืบโอ
เสียอาร์มได้แต้ม้
เสียอาร์มได้แต้มครับ เอาแล้วครับ รอบไหนแล้วครับ รอบ4ทีมนะครับคู่แรกครับนะครับ เอาแล้วครับ
12-9
12-9ครับเก่งบักขามตัดหน้าซ้ายเหมือนเดิมครับเต้จุฬายังนิ่งยกเข้ามา วัตแม็กโอ้โหนะครับ
คุณแก้วได้แต้ม
คู่ชิงยังครับยังครับคู่นี้นะครับถ้าใครชนะเข้ารอบชิงครับคู่ชิงชนะเลิศครับ
แล้วก็สำรองครับ
เอาแล้วครับ
เอามันก็อยากทำเบิดนั่นล่ะแต่ทำแล้วมันไกลลูกผมก็บ่ไปบ่อยากไป
เอาแล้วครับ
พร้อม
อีกคู่ใครเจอใครครับ
10 12
อีกคู่ชิมมันมะขามนะครับชิม แกน
ออก
ชิมมันมะขามจะเจอกับ
เสียอาร์มได้แต้ม
หนองยะม้าครับ บล็อกไม่
13-10
ได้บล็อกไหมก็2-2ไม่บล็อกครับนะครับแต่โดนตัวได้นะครับแปรร่างข้ามฟรีไม่มีบล็อกครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
นะครับชมอยู่บางบัวทองครับขอบคุณมากครับ519ท่านชมแล้วนะครับ ขอบคุณทุก user ที่รับชมนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆนะครับวันนี้จะอยู่ถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ
14-10
14-10ครับ โอ้โหไม่ข้ามครับคุณแก้วได้แต้มครับอย่างวัด
คุณแก้วได้แต้ม
ซันแบ็กกับเตจุลาครับ
บ้านเนี่ยอันเบือมล้อเนี่ย
11-14
11-14ครับเกมไม่เกมเก่งว่าไงยกเข้าไป โอ้โหบอลมาขาม
15 เกมนักกีฬาเส้นหลังผลการแข่งขันในเซตที่ 2เสียมาชนะคุณแก้วด้วยคะแนน
เกมครับโอ้โหนะครับ ชมอยู่ภูเก็ต
15-11ผลการแข่งขันเสียอาร์มาชนะคุณแก้วด้วยสกอร์ 2-0 เซตนักกีฬาสัมผัสมือ
เป็นเคยร้อยเอ็ดเจออำเภอจตุพัก โอเคครับ นะครับเกมนะครับอย่างเก่งบอลก็ชนะ วัดเต้ไปด้วยสกอร์2-0เซตนะครับ รอชมคู่ต่อไปนะครับ
จบลงไปครับสำหรับการ